ติดตั้งชุดบานเลื่อนสามรางแบบเฟรมล่างภายในนะครับ พอเราทำเฟรมเสร็จแล้วนะครับ จับดิ่งจับฉากของบ้านเรียบร้อยนะครับ เราก็มาเจาะรูร้อยสกรูกันนะครับ ชุดนี้พิเศษก็คือเฟรมข้างเนี่ยเราต้องบากข้างล่างด้วยนะครับ เพื่อให้มันหลบบัวพื้นนะครับ การเจาะนะครับก็จะแนะนำให้เจาะตัวบนหรือล่างก่อนนะครับสำหรับเฟรมข้างนะ แล้วเราค่อยมาเจาะกลางนะครับ เพราะว่ามันจะได้เส้นแนวดิ่งที่เราทำไว้นะครับ ถ้าเราเจาะกลางก่อนเนี่ยบางทีมันอาจจะเคลื่อนนะครับ ช่วงบนกับช่วงล่าง เลยแนะนำให้เจาะบนล่างก่อนนะครับ แล้วค่อยเจาะช่วงกลางของเฟรมข้างนะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็เจาะพุกยึดสกรูได้เลยนะครับ ห้องนี้เป็นพื้นลามิเนตนะครับ แล้วก็เป็นงานภายในด้วย ผมจะไม่ได้เจาะเฟรมล่างนะครับ เราจะใช้กาว พี ยู เอานะครับ เพื่อยิงระหว่างเฟรมล่างกับ ตัวพื้นเนี่ยครับ ยึดด้วยกาวเท่านั้นนะครับสำหรับชุดนี้ และตัวเฟรมล่างภายในเนี่ยต่ำมากเลยนะครับ สูงจากพื้นเพียง สิบมิลลิเมตรครับ หรือ หนึ่งเซนเท่านั้นเอง บานนี้นะครับแบ่งเป็นสามส่วนนะครับ จะตกบานละหนึ่งเมตรนะครับ เพราะว่าความกว้างของแผงนี้มันประมาณสามเมตรกว่านะครับ สามเมตรนิดๆนะครับ พอแบ่งบานเนี่ยเราจะตกบานละเมตรครับ แต่ความสูงสูงถึงสองเมตรแปดสิบเซนนะครับ ก็เลยเอาขึ้นบันไดลำบากแบบนี้นะครับ จริงๆชุดสามรางนี่ไม่ต้องทำตามคลิปก็ได้นะครับ เราสามารถยกบานไหนมาก่อนก็ได้นะครับ แต่เวลายกเสียบบานเข้าเฟรมเนี่ยนะครับ เราก็ต้องเสียบให้ถูกรางแล้วกันนะครับ ขนาดมาทำงานครับก็ยังมีแมวมอง อันนี้ก็เป็นบานกลางนะครับ เราเอาขวางบนเนี่ยเสียบเข้าร่องกลางก่อนนะครับ แล้วก็ช่วงขวางล่างก็เอาเข้ารางกลางนะครับ ก็เป็นแบบนี้ครับ เราตั้งล้อมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ มันก็จะไม่ขูดล่างแน่นอนนะครับ นี่ขนาดชุดนี้นะครับ แบ่งสามบานนะครับ ยังเอาขึ้นลำบากมากเลย ถ้าแบ่งเลื่อนเป็นแบบสองบานนี่โอ้โห ผมว่าเอาขึ้นยากแน่นอนครับ ถ้าเราทำเสร็จแล้วก็จะส่งงานเลยนะ ก็แนะนำให้ลอกสติกเกอร์ได้เลยนะครับ เพราะว่ายกบานเข้าสะดวกครับ และลอกทีหลังก็ลอกยากด้วย เดี๋ยวเราดูอีกทีนะครับ ข้างบนนะครับ คือเสียบเข้าร่องก่อนนะครับ เข้าร่องที่เฟรมบนนะครับ แล้วก็พอด้านล่างเนี่ย เราก็เสียบให้ลูกล้อลงรางพอดีแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการตั้งล้อนะครับ ผมจะใช้แผ่นพาร์ทวูดสี่มิลนะครับ ในการเป็นแบบตั้งล้อนะครับ จะไม่แนะนำให้ตั้งล้อเอียงนะครับ เพราะว่ามันจะดูไม่สวยนะครับ พอบานมันเหลื่อมเยื้องกันนิดหน่อย ผมก็จะใช้การตบบานกันนะครับ พอตบบานเสร็จนะครับ เราก็รูดยางนะครับ การรูดยางจะทำให้อลูมิเนียมเนี่ยกับกระจกเนี่ยเกิดความแน่นดูดกันเลยครับสำหรับช่างนะครับที่ซื้ออลูมิเนียม ที ดี นะครับลุ้นรางวัลใหญ่ปลายปีด้วยกันนะครับ รถกระบะ Isuzu D-Max Spark นะครับ มาต่อกันนะครับ งานติดตั้งนะครับ เราก็ปรับระดับ ของเฟรมบนนะครับ โดยการใช้ลิ่มเหน็บนะครับ แล้วก็อัดสกรูให้แน่นนะครับ เมื่อบานเสมอกันเรียบร้อยนะครับ เราก็มาเย็บตบเกี่ยวกันนะครับ ใช้จำนวนทั้งหมด สี่ ชิ้นนะครับ พอยึดทุกตัวครับ เราก็มาเช็คกันนะครับ ว่าตัวตบเกี่ยวเนี่ยขูดกับเฟรมบนไหมขูดกับเฟรมล่างไหมนะครับ อันนี้เราก็ติดแถบสแตนเลสนะครับ ของตัวล็อกกลางบานนะครับ เวลาที่เราจะใช้บานเดียวนะครับ เปิดปิดบานเดียวที่เป็นบานหลักพอเราล็อกแล้วเนี่ยก็จะทำให้อีกสองบานเนี่ยจะกลายเป็นบานตายไปแล้วครับ แล้วเราก็ติดยางกันชนนะครับ ยางกันชนตัวนี้ที่ผมติดด้านบนเนี่ยเหตุผลก็คือเป็นกันยกของเสาหน้าในตัวเลยนะครับสำหรับบานสูงๆนะครับ มันจำเป็นมากเลยครับที่เราจะต้องแปะเสริมเสาบานเลื่อนนะครับ ดูดไปกับตัวเสาประตูนะครับ อย่างชุดนี้แบ่งสามบานนะครับ ก็ใช้ทั้งหมดสี่แกนนะครับ ระยะความถี่ที่ผมเจาะก็อยู่ประมาณสามสิบเซนติเมตรนะครับพอติดไปนะครับ บานก็จะไม่กระพือนะครับ ไม่อ่อนเดาะแดะนะครับ บานก็จะแข็งแรงมากเลยครับ เวลาเลื่อนก็จะเลื่อนนิ่มลื่นนะครับ แต่ถ้าต้องการยกของใหญ่ๆเข้านะครับ เราก็สามารถปลดล็อกหนึ่งบานนะครับ ให้บานกลางครับรวบไปทางเดียวกันนะครับ แล้วก็อีกฟังก์ชันนึงครับ หากเราต้องการแบบเออทำความสะอาดนะครับ หรือยกของจัดห้องซ้ายขวาครับ สามารถเลื่อนรวบไปทางใดทางหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะว่าทุกบานเราใส่ลูกล้อเอาไว้ครับ แล้วพอจะใช้ห้องเป็นปกตินะครับ เราก็ล็อกบานขวาสุดแบบในคลิปนี้นะครับ แล้วก็ล็อกระหว่างบานกลางกับบานขวานะครับ เพียงเท่านี้ครับ ก็จะทำให้ใช้งานบานหลักได้สะดวกแล้วครับ